ทุกครั้งที่ iPhone เราเสียเราก็อยากจะหาร้านดีๆ เพื่อเข้าใช้บริการงานซ่อมใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ 9 ร้านซ่อม iPhone นอกประกันที่มีมาตรฐานเชื่อถือได้ครับ สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คุยกับช่างซ่อม iPhone คลิปที่ 34 นะครับ ก็มีลูกเพจถามเข้ามาบ่อยมากนะครับ iPhone เสียซ่อมร้านไหนดีนะครับ แน่นอนว่าทุกครั้งที่ iPhone เสียเราก็อยากจะหาร้านที่เรามั่นใจได้ที่จะไปใช้บริการ โดยที่ร้านจะมีมาตรฐาน ช่างจะมีความสามารถแล้วก็ให้บริการที่ดีกับเรานะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ 9 ร้านซ่อมนอกประกันที่มีมาตรฐานเชื่อถือได้นะครับ ก็เริ่มเลยขออนุญาตแนะนำร้านของเราก่อนนะครับ ก็คือ MacUp Studio นะครับเราให้บริการซ่อม iPhone iPad MacBook นะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ของ Apple ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีสาขาใหญ่ตอนนี้จะอยู่ที่ขอนแก่นนะ แล้วก็จะมีแฟรนไชส์อยู่ที่พิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้นะครับ ส่วนสาขากทมนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาก่อสร้างสักหน่อยเพราะว่าผมจะทำเป็นสำนักงานใหญ่นะครับร้านที่ 2 ที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือร้านฮวกเอ็นแบงค์นะครับฮวกเอ็นแบงค์เนี่ยเจ้าของร้านก็จะชื่อฮวกนะครับเป็นศิษย์พี่ของผมเองนะครับเรียนซ่อมแม็กด้วยกันพัฒนาร้านขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ แล้วก็ทั้งเรื่องขายทั้งเรื่องการบริการงานซ่อมครับร้านอยู่ในซอยมหาไทยกรุงเทพมหานคร ก็ลองติดต่อดูนะครับผมร้านที่ 3 ที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือร้านเจนนี่เซอร์วิสนะครับร้านเจนนี่เซอร์วิสนี่คืออยู่ที่ซอยรามคำแหง 24 กรุงเทพมหานครนะครับเป็นร้านของช่างอ้นนะครับร้านนี้ก็มีชื่อเสียงนะมีคุณภาพมากในการให้บริการลูกค้านะครับการันตีได้เลยร้านนี้นะครับร้านที่ 4 นะครับผมจะข้ามไปที่เชียงใหม่ก็คือ CM Mobile เชียงใหม่นะครับเป็นร้านของช่างทัศน์นะครับช่างทัศน์กับผมก็รู้จักกันมานานหลายปีแล้วนะครับเป็นช่างเป็นเจ้าของร้านที่อัธยาศัยดีบริการลูกค้าดีนะครับก็แนะนำนะร้านที่ 5 นะครับ iFix Thailand นครสวรรค์นะครับก็เป็นร้านของเฮียเม้งนะครับอยู่นครสวรรค์อยากซ่อม iPhone ก็นึกถึงเฮียเม้งนึกถึง iFix Thailand นะครับก็เป็นร้านที่ดูแลลูกค้าดีบริการดีนะครับลองมาใช้บริการดูนะครับร้านหาไม่ยากนะครับค้นหาใน Google ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า iFix Thailand นครสวรรค์นะครับก็มีถึง 2 สาขานะ ร้านซ่อมที่ 6 นะครับที่ผมจะแนะนำมีชื่อแปลกหน่อยนะครับเป็นร้านซ่อม iPhone แต่มีชื่อร้านว่าป่าช้าแตกนะครับอยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับเจ้าของร้านชื่อปอชา ในวงการซ่อม iPhone นะครับจะรู้จักร้านนี้ปอชาจะเป็นคนที่มีความสามารถในการซ่อม iPhone ซ่อมเก่งมากนะครับอยู่ศรีราชาลองติดต่อดูเดี๋ยวเราจะให้เบอร์เอาไว้นะครับร้านที่ 7 นะครับประพัฒน์เทเลคอมนะครับอยู่โคราชนะครับหรือนครราชสีมามีถึง 2 สาขานะครับร้านนี้จะเป็นร้านของพี่ประพัฒน์นะครับก็ให้บริการลูกค้ามายาวนานมาก ถ้าเป็นลูกค้าที่อยู่ในเเมืองโคราชนะครับ ก็ลองไปใช้บริการดูนะครับ ให้บริการดีแล้วก็มีมาตรฐานสูงมากนะครับผมถัดมาก็จะเป็นร้านที่ 8 นะครับ ร้านที่ 8 ผมก็จะวนมาอยู่ที่ขอนแก่นเหมือนกันนะครับ ก็คือร้านนิคมโมบายอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นร้านของอาจารย์เต๋า อาจารย์เต๋าก็จะอายุไม่เยอะนะครับ แต่ผมเรียกว่าอาจารย์เพราะว่าก็จะเป็นท่านหนึ่งที่ขอให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำและให้ความรู้ในการซ่อม iPhone กับผมเหมือนกันนะ ก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถสูงมากในการซ่อม iPhone นะครับ อยู่ชุมแพนะครับ ค้นหาคำว่านิคมโมบายก็จะเจอร้านอาจารย์เต๋าแน่นอนนะครับร้านที่ 9 นะครับ ร้านนี้ก็ชื่อแปลก เป็นร้านซ่อมมือถือ เป็นร้านซ่อม iPhone แต่มีชื่อว่าน้ำแข็งโมบายนะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นร้านของพี่ตุ้ยนะครับ แต่ผมจะเรียกพี่ตุ้ยว่าพี่น้ำแข็ง เพราะว่าผมจำจากชื่อร้านนะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ค้นหาคำว่าน้ำแข็งโมบายก็จะเจอร้านพี่ตุ้ยนะครับ ร้านพี่ตุ้ยก็จะให้บริการมายาวนานเหมือนกันนะ ร้านพี่ตุ้ยก็จะเป็นร้านที่มีมาตรฐานสูงมากเหมือนกันนะครับ ก็เป็น 9 ร้านที่ผมแนะนำในคลิปนี้นะครับ มีอีกเยอะมากนะครับ ร้านนอกประกันที่มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานนะ ไว้คลิปหน้าผมจะมาทำคลิปแนะนำอาจจะแบ่งเป็นภาคเลยภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก เดี๋ยวรวบรวมชื่อร้านมาแล้วก็ทำหลายๆคลิปเพื่อให้หลายๆท่านที่อยู่ในจังหวัดมีความเชื่อมั่นที่จะเข้าใช้บริการนะครับผมอยากให้เราทำคลิปอะไรนะครับ ก็ทักมาบอกนะครับ ผมก็จะรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะมาทำคลิปพูดคุยกันสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ